อาจารย์สุดยอด
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมาที่นี่ครับ ผมมาเยี่ยมที่ร้านส้มตำ
ร้านส้มตำ ลูกชายยายไข่ครับ
ลูกชายยายไข่นะครับขณะนี้ผมมาอยู่กับคุณพี่วิทย์หรือว่าลูกชายยายไข่สวัสดีครับพี่คร
สวัสดีคัรับอาจารย์ครับ
บ วันนี้นี่ผมมาที่นี่ที่นี่คือร้านอะไรครับ
ร้านส้มตำลูกชายยายไข่ของแท้จังหวัดร้อยเอ็ดครับเจ้าเดิมในจังหวัดร้อยเอ็ดครับอาจารย์
โอ้ที่นี่มีจำหน่ายอะไรบ้างครับ
มีทั้งไก่ย่างปลาย่างครับ
ไก่ย่าง
ไก่ข้าว
ไก่ย่างปลาย่าง
มีทุกอย่างครับ
ตำไทยใส่ปูไหมคะ
ครับผมก็ถ่ายเลย
โอ้ คนปะเตาสั่งตำไทยใส่ปูใช่ไหม
ครับผม
งั้นไปลองทำเลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปเยี่ยมไปเยียนนะฮะ
ครับผมครับผมครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขณะนี้นะครับมาที่ร้านส้มตำลูกชายยายไข่นะครับเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่อร่อยที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่มีพี่สาวเข้ามาสั่งส้มตำเลยนะ
ครับผม
ตำไทยใช่ไหมฮะ
ตำไทยปูอาจารย์
เอาเลยครับเดี๋ยวตอนนี้เราดูลีลาของการตำว่าจะอร่อยขนาดไหนครับบอกว่าที่นี่ส้มตำกากหมูก็อร่อยใช่ป่ะ
อร่อยครับอาจารย์สุดยอดครับอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อยู่แถวไหนนะร้านนี่
อยู่หน้าวิทยาการอาชีพโค้งป่าปลาครับ
โอ้ขายทุกวันไหมฮะ
ขายทุกวันครับหน้าเต็มครับ
กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่2 โมงเช้าถึง4 ทุ่มตรงครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยทีนี้อาหารเด็ด
ครับผม
มีทั้งเรื่องตำไทยตำลาวตำปูตำปลาร้าตำโคราชนะครับเอาเป็นว่าที่นี่นะครับส้มตำยายไข่หรือว่าลูกชายยายไข่เจ้าเก่าเจ้าประจำ
สุดยอดครับอาจารย์ครับสุดยอดคือตำกากหมูครับ
นี่ ตี้
ครับผม
โอ้พอไทยอย่างนี้ตี้มัน
อร่อยมากเลย
เอาละครับท่านผู้ชมมีโอกาสแวะมาที่นี่นะครับส้มตำกากหมูเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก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 อยู่ตรงข้ามกับวิทยาการอาชีพสุดยอด
เจ้าอาจารย์ เจ้าอาจารย์อาจารย์
โอ้อะไรนะเนี่ยปลาดุกด้วยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ถ่ายลูกค้าหน่อยครับอาจารย์
ไม่กล้าถ่ายเกรงใจพี่เขา โอ้
ถ่ายลูกค้าผมหน่อยอาจารย์
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สุดยอดสุดยอด
ยอดครับอาจารย์มีทุกอย่างครับอาจารย์